เอาบัดนี้มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง คือโง่ลงโค้งอยู่ครับสิมีแต้มบ่ครับ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จึกครับอู้จังสิมีครับ หลังหนึ่งอยู่ข้างเถียงนี่แหละครับ มันจังไดครับหลังนี่ครับ โง่ลงงงอยู่นี่ครับ อู้ อู้อู้เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งครับ บ่แม่นมีติครับเป็นจังซี่ครับ อู้ ใส่ไดครับพี่น้อง ลองมาลุ้นนำกันครับ มีแต้มบ่ครับ อู้ จึกครับอู้จังสีมีแท้ๆครับ อยู่ข้างเถียงฟังทั้งนี้ก็มีสองสามหลังครับสิมีแต้มอีกบ่ครับ หลังนี้สิเป็นจังไดครับพี่น้อง เอา จังไดอีกครับมาโง่ลงงงอยู่พุ่น
สารพัน สารพัน Channel สารพันสารพัน Channel สารพันสารพัน Channel หาไปสุแนวว่าแต่พ่อได้ปนใส่หนูหาปูหาป่าหาปลาไหลได้มาคอยก็เอามาปนหากินแบบไล่สไตล์หามาแนวใดคอยก็เอามาปนยายมายายหายายสีถามข่อยมือนี้ข่อยก็พ่อได้ปนข่อยก็พ่อได้ปนข่อยก็พ่อได้ปน
สวัสดีครับ ลุงป้าน้าอายายมายายหายายสี สารพันชาแนลอีกแล้วครับ หยิบได้เบ็ดคู่ใจครับ ตะลุยออกหมายหาปักเบ็ดปลาไหลครับ หมายทงไฮทงหน้าครับ มือนี้ล่มแห้งแห้งครับ บอกไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้ออาจเสียงบ่ชัดครับ กับอีกฝั่งหนึ่งเป็นถนนใหญ่ครับ แล้วก็ทงหน้างามๆนี่ครับ ที่เฮาสิออกมาหาหมายครับ มาลุ้นมาติดตามน้ำสารพันชาแนลครับ หาไปหามาสิพ่อได้ปนบ่พี่น้อง เบาแล้วมาลุยกันเลยครับ นี่ครับหูแรกครับ งามงามครับหูนี่ครับสิมีแต้มฝากพี่ฝากน้องบ่ครับเบาแล้วมาลุยกันเลยครับเฮาพอหูแล้วครับ หูงามงามครับพี่น้อง เฮียที่เฮาใส่มื้อนี้ครับสิเป็นเอิกไก่ครับพี่น้อง นี่ครับ เอิกไก่เฮาหั่นเป็นชิ้นครับ พอเม็ดถั่วดำล่ะครับพี่น้อง เสียบเม็ดเลยครับ นี่ครับ พอเม็ดถั่วดำนี่ล่ะครับพี่น้อง เสียบเม็ดครับ บ่มีหยังหลายครับ สักเม็ดครับ แย่ลงหู้ครับพี่น้องล่อรุ่นครับ งูปลาไหลมันสิเป็นจังซี่ครับ นี่ครับ นั่นครับ มันสิมีฉี่ขวยครับ นี่ครับ ฉี่ขวยขึ้นอ้อมคางครับ แล้วก็แม่นหู้แปวครับ นี่ครับพี่น้องหู้แปวมันครับ พี่ อันมาสอดพี่ครับพี่ พี่ครับ นั่นครับหู้หนึ่งครับ หู้ปลาไหลครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็แม่นครับนี่ครับ หูแปวครับนี่ครับแปวหนึ่งครับ วิธีสังเกตครับเบิ้งครับเบิ้งน้ำครับพี่น้องนั่นครับ นั่นครับ นั่นครับถ้าน้ำกระเตื้อมมองอื่นครับถ้าเฮาแย่หู้แล้วน้ำกระเตื้อมแสดงว่าแม่นหู้ปลาไหลครับ นี่ครับ นี่แม่นหู้แปวมันพี่น้อง มามามาลุ้นนำกันครับ นี่ครับ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง ใส่หู้ใดก็ได้ครับเหียที่เฮาหั่นเป็นชิ้นพอดีครับสเม็ดทั่วครับ เสียบเข้าเบ็ดครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบ็ดนี่ทะลุครับนี่ครับให้ดวงเบ็ดทะลุครับ แล้วก็แย่ลงหู้ครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับ นี่ครับ แย่ลงซ้ำนี่ครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ถ้าเฮาขยับหู้นี่ครับ นี่เบิ่งพี่น้องนี่หู้ปลาไหลครับ ถ้าเฮาขยับหู้นี่ครับนี่เบิ่งน้ำทั้งพี่ครับพุ่น พุ่นครับ เบิ่งน้ำครับ นั่นครับ น้ำกระแทกตึกตึกละครับเป็นหู้ปลาไหลครับ ปาดครับพี่น้อง พ่อหูปลาไหลยางงามครับ หลมสองนิ้วอีกตั้งหากครับพี่น้อง ปาดมาเบิ่งหูนี่น้ำกันครับ นี่ครับ วิธีการของเฮาครับ หากินง่ายง่ายครับพี่น้อง เสียบเบ็ดลงครับ นี่ครับ เหียที่เฮาหั่นแล้วครับพี่น้องเสียบลงเบ็ดเลยครับ เคล็ดลับครับให้เบ็ดโพครับ เวลามันกลืนเหยื่อจะได้กินเลยครับจะได้ติดเลยครับ งูงามงามพี่น้อง นี่ครับมาเบิ่งหูนี่นำกันครับหูงามงามครับพี่น้อง เบิ่งครับ นี่ครับ หูหนึ่งครับพี่น้อง หลมสองนิ้วครับ นี่ครับหูที่เฮาใส่ครับ เป็นหูแปวครับ นี่ครับ ก็ว่ามันสิมีแต้มอยู่แล้วพี่น้องนี่ครับสองหูนี่มันสัมพันธ์กันครับ อันนี้พิเศษครับเพื่อความชัวร์ครับ เขาใส่สองหลังเลย นี่ครับ เบิ่งเฮียเฮาพี่น้อง ให้ปลายเบ็ดนี่ทะลุครับ นี่ครับเวลานั้นจะได้ติดเลยครับนี่ แค่แง่ลงหู้ครับ หากินง่ายง่ายครับพี่น้อง เขามั่นใจครับ เขาเลยใส่เบิ้ลสองครับ ใส่ทั้งหู้ จริงและหู้แปวครับ ปลาไหลมันก็มีหู้จริงหู้แปวเด้อครับเด้อ มารุ่นครับมารุ่นครับ สิพ่อมีแต้มบ่ครับ เขาก็สิใส่ไปแถวนี่แหละครับพี่น้อง พอดีมันล่มแห้งเด้อครับ บางช่วงอาจสิเสียงหายครับ หาอยู่หากินแบบธรรมชาติบ้านเฮาก็จังซี่ล่ะเนาะ เฮาบ่ได้ปรุงแต่งครับ สิพ่อมีแต้มฝากพี่ฝากน้องบ่พอแล้วมาลุ้นครับมาลุ้น มาลุ้นน้ำสารพันชาแนลครับ เบิงเบิงครับ เบ็ดเฮามายี่สิบหลังครับเมื่อนี้ครับ นี่แหละครับจุ่มเดียวครับ เบิงครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดครับ จุ่มเดียวเจ็ดหลังแปดหลังครับ ลองมาลุ้นน้ำกันครับ หลังจากที่เฮาใส่แล้วครับ เฮาก็นั่งเศร้าเมียจักหานาทีครับ นี่แหละครับใส่โฮมอ้อยนี่ละ คิดว่าออกบอกว่าถือกับมาไหมต้นอ้อยนี่แหละครับ ที่ลุงเนตรพาลุยเพิ่นมาประจำล่ะครับ หมายนี่กระเด็ดครับ เอาสิพาพี่พาน้องไปยามล่องเบิงครับสิมีแต้มอีกบ่ครับ หากินสิพ่อได้ปนบ่ นี่ครับหมายทงให้ทงหน้างามๆเฮา มาลุ้นน้ำกันครับวันนี้ครับ เอาสิพาพี่พาน้องไปยามครับ เอาแล้วไปลุยเลยครับ ร่องไม้ที่เฮาใส่มาเป็นร่องน้ำนี่แหละครับ ตะเกามันก็มีปลาไหลนั่นแหละครับมาลุ้นน้ำกันครับ มาแล้วครับหลังแรกสิเป็นจังไดครับ ขดกองจ้องอยู่นั่นครับ ลองมาลุ้นน้ำกันครับสิมีแต้มบ่ครับ ขดท้ายเบ็ดกันครับเบ็ดจังบ่หักครับ จึกครับโอ้ยบ่มีซ้ำครับ โอ้ยบาทแรกเหี่ยวครับหลังจากหลังแรกที่เฮาดึงพลาดครับวังหันนี่ครับ นี่ครับ เอาเลยมาลุ้นน้ำสายนี่ครับ ที่จ้อๆกันอยู่นี่ครับ สิมีแต้มฝากพี่ฝากน้องบ่น้อเอาเลยสิพาพี่พาน้องมายามมาเรื่อยๆครับ เอา หลังนี้เป็นจังไดครับพี่น้อง คือง้อลงงงอยู่ สิมีแต้มบ่ครับ เอา มาลุ้นครับ คือโง่ลงโค้งอยู่ครับสิมีแต้มบ่ครับ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จึกครับอู้จังสีมีครับ มีครับพี่น้องจังสีครับ มีแท้ๆครับ แต้มไส้ใดครับ ลองมาลุ้นไส้ครับ โอ้เข้ามาในคู่แท้พี่พี่น้อง โอ้ เป็นแต่ไส้ใหญ่อยู่ดอกครับจังสีครับ โอ้ ครับถ้าเขาบ่หาแนวพันมือให้เกี่ยวหลายๆรอบจังสิครับจึงเอาอยู่ครับ เมียมึง โอ้ โอ้โถ ใส่ไดครับพี่น้อง โอ้ อือถั่วครับ อือตัว เอา เออ จกตามครับจกตาม สงสัยมีแต้มใหญ่อยู่ดอกครับเป็นสิครับ อ๋อ โอ้โถ เข้าไปเรื่อยๆครับ อืม ใส่ไหนครับพี่น้องอ๋อมันยังสู่อยู่ครับ อ๋อโถ อ๋อ ครับ คุณครับจกน้ำเข้าไปเรื่อยๆครับ อ๋อขึ้นเลือกเถอะพี่น้องอ๋อ อ๋อ ออกมาบ่ครับอ๋อ เนียนติ๊กพี่น้องเนียนติ๊ก อ๋อ ขุดสู่ครับ ดึงว่าได้ครับมันสิขาดครับ ออกมาเรื่อยๆอยู่ครับ เอา เอา ออกมาแล้วครับ ปื๊ดโห งามครับงามครับเบิ้งครับ โอ้ใส่งามครับพอได้ปนครับเป็นยังสีครับ อือ เอา หากินพอได้ปนคือเกาเฮ้าล่ะครับพี่น้องหลังหนึ่งอยู่ข้างเถียงนี่แหละครับ มันจังไดครับหลังนี่ครับ โง่ลงงงอยู่นี่ครับ วู วูวูเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งครับ บ่แม่นมีติครับเป็นจังซี่ครับ วู ใส่ไดครับพี่น้อง ลองมาลุ้นน้ำกันครับ มีแต้มบ่ครับ วู จึกครับอู้จังสีมีแท้ๆครับ ว้าตัวเบิ้งพี่น้อง เบิ้งครับเบิ้ง โอ้มีแท้ๆครับ จังสีครับ เอา ปื๊ดตัวพี่น้อง คุณครับ อู้นะ ไม่ยอมบอกนะครับ อู้เอา จังไดครับเตรียมจังไดครับ เอา เอา เอาสิพ่อได้ปนบ่พี่น้องเอามารุ่นไส้ครับ ป๊าดตัวไม่ยอมบอกไหมครับ หือ ปัด อยู่เงา นี่ครับ เอามารุ่นน้ำกันครับเอาออกมาเรื่อยๆแล้วครับ อ๋อ คือเนียนเลยครับมันใส่จังไดครับ ใหญ่จักหน่อยบ่ อือ อือตัว อ๋อ โอ้บ่ออกเลยไหมครับ อืม บุยบุย ใส่จังไดพี่น้อง คือบ่ยอมออกครับ มันสิมีใส่ยึดติครับ เออ อุ้ยก่อเข่าออกเลยพี่น้องปื๊ดโอ้ พอแล้วครับพอแล้ว ป๊อโถ หือใหญ่ครับใหญ่ครับเป็นจังซี่ครับ ป๊อโถครับพี่น้องเอา เออโถเอา มันติดใส่ครับ เอา โอ้พี่น้อง เบิ้งครับเบิ้ง หนึ่งในล้านที่พ่อครับยังสิครับ ติดขี้โพครับ ป๊อโถเอาเบิ้งครับ ใหญ่ครับใหญ่ครับแต้มนี่ครับ โอ้ ว่ามันติดจังไดครับพี่น้อง หมุนจุนลุนเลยครับ ติดบักแอลครับ นี่ครับ โอ้ งามครับงามครับ พอได้พ้นแล้วครับพี่น้องเป็นยังสี่ครับอยู่ข้างเถียงฟังทั้งนี้ก็มี สองสามหลังครับสิมีแต้มอีกบ่ครับ มารุ่นครับ หลังจากวังหันครับติดทองครับ เอา จังไดอีกครับมาโง่ลงงงอยู่พุ่นรุ่นน้ำกันเบิ้งขั้นเบ็ดครับ ปาดเบิ้งแน่พี่น้องเบิ้งขั้นเบ็ดครับเบิ้งมันตีโค้งครับ ถอดขั้นเบ็ดก่อนครับ จึกครับโอ้โหโอ้โหทั้งสี่มีครับ ดึงเรื่อยๆครับดึงเรื่อยๆปาดดึงบ่ออกครับ โอ้ มารุ่นครับมารุ่นครับ เดี๋ยวยับมาเบิ้งน้ำกันใกล้ๆครับโอ้ใส่ได้อีกครับบันนี้ครับ โอ้คันเบ็ดเท่าครับอย่าลืมพี่น้อง ต้องได้หาแนวพันมือครับ นี่ครับ มือเฮาจังบ่บาดครับ นี่ครับ ดึงได้สบายเลยครับไปปนบ่พี่น้อง หลังจากแต้มก้อนติดแอวครับ แต้มนี่ติดจังไหนครับ โอ้ เอา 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 โอ้โถออกมาเรื่อยๆแล้วครับ จึกครับบูโถ เอ้ยครับงามครับงามครับ บุ้ยเบิ่งมันหมุนครับเอา เอา ได้ปนเหรอพี่น้องเป็นยังสี่ครับแต่เว้นกับสิตกดินแล้วครับเขาสิเก็บกู้กลับบ้านครับ ก็พอมีแต้มพอได้ปนอยู่ดอกครับ หากินก็พอได้ปนครับกู้กลับบ้านแล้วครับ ปลาไหลมื้อนี้ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องเดี๋ยวเขาเก็บกู้แล้วเขาสิสรุปแต้มให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ บรรยากาศดีๆรอบแรงๆครับเขาเก็บกู้กลับแล้วครับ เบ็ดที่เขาใส่ครับ ยี่สิบหลังติดแค่สามแต้มครับ เขาไปเก็บผักขันจองครับเอาไปกินกับป่นครับ แต่ว่ามื้อนี้ปลาไหลใส่บ่ใหญ่ปานใดครับแต่ว่าเขาก็พอได้ป่นคือเก่าครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สารพัน สารพันชาแนล
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เด็กที่อยู่ในครรภ์ คนแก่อายุเกิน เก้าสิบ ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะคลิปต่อไปนี้มันหมาน
ข่อยกับพ่อได้ปนข่อยกับพ่อได้ปนข่อยกับพ่อได้ปน